มีผู้มา ลงมติ 487 ท่านนะครับ เห็นด้วย 161 บวก 1 นะครับ ไม่เห็นด้วย 319 นะครับ งดออกเสียง 7 ไม่ลงคะแนน ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น คะแนนผู้ ไม่ไว้วางใจนะครับ 161 เสียงนะครับ
บวกหนึ่งนั่นบวกหนึ่ง161บวกหนึ่งเป็น162
ครับ161บวก1เป็น162ครับ คะแนน ไม่ไว้วางใจนะครับ162นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ประชุมออกเสียง ไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนน162นะครับถือว่า ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทน ที่มีอยู่นะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนี้มีมติ ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ระเบียบวาระที่5นะครับ เรื่องที่ค้างพิจารณา ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่6เรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระ เรื่องอื่นไม่มีนะครับ ผมขอขอบคุณคณะรัฐมนตรี ท่านสมาชิกทุกท่าน รวมทั้งรองประธานสภาทั้งสองท่าน และเจ้าหน้าที่ ทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าการประชุมนี้มีอะไรขัดตกบกพร่อง หรือไม่สบายใจบางประการผมก็ขอให้ทุกคน ได้โปรดให้อภัยด้วยนะครับ วันนี้หมดระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับผมขอปิดการประชุมครับ